คดีนี้ไปดูการจับนักพนัน ไล่กันพันตูเลย
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีณรงค์บุญธรรมรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบเล่นการพนันกัน
วงพนันวงนี้กำลังเล่นกันเมามันเลยครับ อ้าวตำรวจตำรวจตำรวจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บสะบ้าแทบแตกเฮ้ย ยังไงเฮ้ยตายแล้วยังไหวเหรอเนี่ย เฮ้ยไหวเว้ยไหวเว้ยวิ่งเว้ยวิ่งเว้ยเอาเฮ้ย หัวแตกแตกแตกโอ้ยเอาไม่พอไหวเว้ยต่อเว้ยโอ้โหไอ้เหล็กไหลแกเจ็บนะเนี่ยโอ้ยโอ้โหโอ้ย ชนอีกโอ้โหแตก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 ซ้ำอีกแล้ว เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเละเลยเนี่ยโอ้โหเฮ้ยยังไง เอ้ยแต่ยังไหวแกจะไหวไปไหนเนี่ยโอ้โหสภาพ
เฮ้ยไก่ชน
ไก่ชนแล้วไงล่ะจะช่วยแกได้ยังไง ตกใจทำไมเนี่ย นั่น
อดิศักดิ์ลูกพ่อตีข้าวหน้าเอาชนะอีกนะลูก
เป็นคนเลี้ยงอดิศักดิ์ว้ายปะโถมันปลอมตัวเป็นเจ้าของไก่ชนเอาซะเนียนเลย เอาเฮ้ยตำรวจผ่านไปแล้วรอดด้วยฮะโอเคได้
เสียงอะไรวะ
เอ็งขโมยไก่ข้า เอ็งขโมยไก่ข้า
ว้ายเจ้าของไก่ด้วยตายโหงจากที่รอดเนี่ยถึงตายแล้วมั้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเอาเรื่องเฮ้ยเฮ้ยเขาเอาเรื่องแล้วโอ้โห
ข้าไม่ได้ขโมย
เอ็งขโมยไก่ข้าเอ็งตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วกลับมาที่เดิมวกกลับมาหาตำรวจเป็นบูมเมอแรงเลยเฮ้ย
คุณตำรวจเขาเป็นพยานได้
พยานอะไร
ผมวิ่งหนีไพ่มาใช่ไหม
เล่นไพ่เหรอ
เออสิ
เออสิปืนเขาเล็งอยู่นะเฮ้ย
ผมวิ่งหนีล้มขาเจ็บไหมใช่ไหม
เออดิเออเออดิเออเออตำรวจ
เออสิเออ
เออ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 หัวแตกหัวแตกไหมหัวแตกไหม
สิ หัวแตกมาใช่ไหม นี่ไง
โอ้โหโอ้โหเออเออเออ
เออเออ นี่คุณตำรวจวิ่งไล่จับผมเห็นเลยแล้วผมก็วิ่งมาเอาไก่เนี่ยมาหลอกตำรวจไม่ได้ขโมยนี่มาหลอกตำรวจเฉยๆเออสิเออเออสิ
บอกหมดเรียบร้อย เออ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 
เอาคืน
เออข้าเชื่อตำรวจ ข้ามีเองละ
เอารอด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 บุดหวิดเลยว่ะเฮ้ยเจ้าของไก่มันไปแล้วโหดจริงๆโลกที่ไหนนะ
เอา ใส่ทำไมเนี่ย
เอ้าก็เองสารภาพแล้วว่าหนีการพนันมาไง
นะปวดขึ้นมาเลยเอาขาเจ็บขึ้นมาทันทีเอาเวรกรรมจะหนีทำไม ทั้งโดดขาแทบหักล้มหัวแตกโดนยิงเกือบตายก็จบตรงที่ถูกจับถ้าอยู่นิ่งๆงี้ให้จับแต่แรกก็จบไม่เจ็บไม่เกือบตายด้วยเซ็งเนอะ
วิ่งหนีเข้าไปยังบ้านอีกบ้านหนึ่งเขาเลี้ยงไก่ชนไว้เขาก็ทำตีเนียนครับไปอุ้มไก่มาทำเหมือนให้น้ำไก่ครับไอ้เจ้าของไก่อยู่บนบ้านครับนึกว่าขโมยมาจะมาขโมยไก่ก็คว้าปืนขึ้นมายิงไอ้นักพนันคนนี้ครับตกใจครับวิ่งมาหาตำรวจตำรวจตำรวจช่วยผมด้วยผมโดนไล่ยิงจับนักพนันไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
อย่างนี้ถือว่าเป็นนักพนัน D1 ประเภทหนึ่งมาสมัครเองซะด้วย
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีณรงค์บุญธรรมรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเจ้าของเรื่องปลอมเป็นเจ้าของไก่